สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Google Tag Manager บน Website แบบต่างๆนะครับ หลังจากที่เราสร้างคอนเทนเนอร์ใน Google Tag Manager เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีคำแนะนำในการติดตั้ง Google Tag Manager Pop up ขึ้นมาให้ดูครับ โดยขั้นตอนที่ 1 เขาบอกว่าให้ Copy Script ตัวนี้ที่อยู่ในช่องที่ 1 มาไว้ที่ tag head ใน Website ขั้นตอนที่ 2 ก็ให้ Copy ตัวนี้ซึ่งมันจะเขียนว่า no script นะครับ มาใส่ไว้ใน tag body วิธีการนี้ใช้ในกรณีที่เราไปติดตั้งเองโดยที่เราเป็น webmaster และสามารถเข้าไปแก้ไข HTML ได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ Blogger หรือเป็นเว็บทั่วไปนะครับ ก็เอาสคริปต์อันที่ 1 มาติดไว้ภายใต้ tag head แล้วก็เอา no script อันที่ 2 มาติดตั้งไว้ใต้ tag body นะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นของ Website สำเร็จรูป เช่นของ ReadyPlanet มันก็จะมีช่องให้กรอกเลยนะฮะ ไม่ต้องไปแก้ไขที่ HTML มันจะมีช่อง head ให้กรอก แล้วก็ช่อง body ให้กรอกครับ นอกจากนี้ยังมีวิธีการติดแบบที่ใช้เฉพาะ Container ID โดยที่เราสามารถจะ Copy Container ID จากตรงนี้ แล้วเราก็นำมาใส่ที่ตัว Website ได้เลยนะครับ เช่นตัวนี้เป็นของ WordPress มันจะมีปลั๊กอินที่ชื่อว่า Google Tag Manager for WordPress ให้เรานำ Container ID มาวาง และก็กดบันทึกได้เลย ที่เว็บเทพช็อปก็จะมีช่องให้กรอก Container ID เราก็สามารถที่จะ Copy มาวางแล้วก็กด Save ได้เลย หรือถ้าเป็นพวก Sale Page หลังบ้านเขาก็จะมีช่องให้ใส่ตัว Container ID ได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้โค้ด 2 ตัวนี้ เราสามารถใช้ Container ID ในการติดตั้งได้เลย ซึ่งมันก็จะง่ายกว่าการใช้โค้ดติดตั้งครับ